Arena of Valor.
โอเค ไป ฟินิกเทียครับซื้อมาก่อน
Abyssal Dragon has not respawned. Prepare to engage.
แอทิตเอ้ย ออกมาได้ละมั้ง
Where do I go next?
Attack! Our might golem has not respawned. Attack the enemy nexus.
โอ้แหลกว่ะ
Needles, needles, needles!
ไป
Where do I go next?
สร้างไว้ยังไงไหวบ่
Retreat!
แม่งเอ้ย โคนมาท่านในแห้งว่ะ ทิ้งกูกับมาซาซา เอ้า จะไปว่าเขาเล่นอุตส่าห์อยากเล่นน้ำเขา <laughs> โทษไผบ่ได้จังสิล่ะอีหลี แล้วบ่อยาก เอ้ย นี่มาเล่นน้ำนะฮะจมมาได้อีหลี เขาเกรงใจเขาเป็นคนขี้เกรงใจเนาะอยากเขาเครียด
Retreat!
มึงเขาไปหยังเพื่อนโอ้
Enemy double kill.
บางเที่ยใจเย็นๆก็ได้เด้อ โคนกูเลยสิตายน้ำ ทนเป็นแค่ผู้ชายหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดา
Nope.
ทน เหมือนใคร คนอื่น ติดเพชรติดเพชรมึงสิไปใส่ หิวบ่ เอออย่าไปตามก็ได้ดอกเพื่อนเอ้ยจังใดนั่นน่ะ จังใดก็หายใจเย็นๆไปก่อน ฟังเพลงแคทจะบอกใจเย็นๆนะ เพลงเขาน่ะ กูยานมึงที เดินวนอยู่สองเลนนี่แหละไม่ต้องไปใส่ดอกเอ้าที่ดี
Nothing starts the day
ถอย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 
like a shot of viper venom.
พยายามเคลียร์คลิปครับผม damage ไม่เป็น damage แบบโป๊บทีเดียวแห้งเนาะ
Objection overruled.
โอ้ย
You have been defeated.
โอ้ย เน็ตไปดีเน็ตไปดีเน็ตไปดี บัตรแบด
But they must see! I only want the best!
เฮ็ดอิหยังก็ใจเย็นๆไว้ก่อน เอามันก็ตามมาไหนวะ โอ้เกือบตายแล้วลิง <laughs> ขันเขียว โอ้ย เรียบร้อยโทนกูโดน
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เอาให้ได้ลิงเออนั่น ลิงเอาอีกลิงเอาอีก เอาอีก นะลิงอุปทานในพ่อมันสินะขอบคุณ พี่ขวัญนะครับเนาะกดไลค์ให้นะครับเนาะ
Utmost moment!
โอ้ยหัวกันย่องไปเมื่อกี้นี้อาทิตย์ไปแล้วที เออมันได้ยังสิได้ไหมเพื่อน บ่ฮอดว่ะ สวยอยู่สวยอยู่ช็อตเมื่อกี้เนี่ย แต่ไอ้ปลาเขามาช็อตสวยกว่าโอ้ย เน็ต
Where do I go
กูอันตี <laughs> อันตียิงคลิปแล้วทีโอ้ยคือสิโหดแท้ โอ้แหงแหงดอก บ่ไหวแล้วเด้มันมีเกาะ มันมีเกือบเกาะแล้วเอ้ยเกือบเวทเกือบจอเวทล่ะ ไปได้อาทิตย์ละลายได้นั่นหายได้นั่น อีหลี แต่กูยังที่เอาตัวบลอด
But they must see! I only want the best!
ลำพังมึงตีกับไป เอียงก็ตีกับมาหลอกก็ได้พอได้อยู่ดอก ไอ้ฟิกเกอร์มาเลยวะ
Enemy legendary. An enemy has been defeated.
อ้าวแลนบ่ออก <laughs> สโลว์มาสั่นมามึงสมหน้าแม่มึงแน่ มึงเจอไอ้ อันนี้กูบอ ขอบคุณคุณนนท์เนาะน้องนนท์นะครับเนาะอานนท์นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม
Utmost
เห็นแรงยังมาตีแบกเนี่ยโอ้ย
power.
พี่ขวัญก็ดูจิเนี่ย
Down.
แบกคนดูแบกผมอยู่เนี่ย ทีม5เนี่ย สดาวแล้วเว้ย เริ่มแกล้งแล้วเว้ยเริ่มไฟเขวแล้วมา โดนชาดาวกันปะ <laughs>
Needles, needles, needles.
เว้ย มาติละสโล มาโดนมาเอา กราบเอากราบเอา อ้าวอ้าวอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บมา บัดที่เนี่ยกูมีมงกุฎอ่ะดิ มึงเรียกกู สวยเพื่อนสวยสวย เอา อ้าวตายตายอ้าวตายตายตายบอตายบอ <laughs> ตายบอมึง อันนี้ผมรอเลทพี่ <laughs> ไม่รอต้นเกมนะพี่ขวัญรอเลท ของไม่มี
Has been
เ
Shot of viper venom.
ดี๋ยวเอารถคู่ดาวกัน มึงมามึงมา อ้าวตายอ้าวตายเอาสโลสโลเอาสโลเอาสโลเอาโอ้สโลติดสโลเอาติดสโลเอาติดสโลเอามามึงมามึงมามึงมาแม่ เน็ตเน็ตเน็ตเอ้ยเน็ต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 มามึงมา มาที่ละติดหนึ่งติดสอง ติดสาม วืบหาย มาที่ละ เดี๋ยวอาทิตย์ใจเย็นอาทิตย์ แม่งตีโต ตีโต ว่าท่านไหนแนมเบิ้งไอ้นี่ไหมมินิแมปนะ ตีตัวเลยวะ มาอโพคาลิปมา เฮ้ยเคลียร์คลิปกันเคลียร์คลิปกัน
Our tower is under attack.
โอ้แอทิตเอาเรื่องว่ะ เอาถอยมากัน
An enemy has been defeated.
มันเข่าป้อมมาแล้วถอยมากันถอยมากัน ถอยมาถอยมาถอยมา
Has been defeated.
เกือบติมึงอ่ะเฮ้เกือบตี เกือบเจาะเวทบ่ กูจะเข้ามาไอ้ ฟอร์ตี้ลิเวนบ่ เดี๋ยวไปหาอาบูเหมือนกัน กูจะเข้ามาฟอร์ตี้ลิเวนบ่ อีหลี ยางเอ้ปันมูนวอล์กเอ้ปันไม่เกินแจ็คสันเลยมา กูได้บูทั้งบูทั้งเลดละมา เลาะป้อมมันกันเพื่อนเลาะป้อมมันกัน ตัวเข้าหาแบบนี้ต้องดีเล็กว่าสัน แมน ดีเล็กบ่ดีเล็กอ่ะ
สาวบางโพนั้นก็จริงอะ
<laughs> มาทีมเขากำลังมาเพื่อนใจเย็น มันกับแมนอยู่พี่ขวัญแต่มันมาดิบมา แต่ผมมาหยิบมาซื้อนี่แหละ ผมว่ามันยางซ่า ที่ผมมาหยิบมาคือว่ามันยางซ่าอีหลี ขอบคุณเพื่อนตอนนะฮะเพื่อนตอนนะ คุณหลวงตอดนะครับผม จักเอียงคุณหลวง คุณหลวงจักเอียงบุ อ้าวมาที่ละ อ้าวมาที่ละอ้าวมาที่ละอ้าว2 3ว้าบูเกือบตายมามึงมามึงมามึงมาที่นี่ ถอยมาถอยมากัน อ้าวแขนกูหลายที แขนกูหลายกับตายเบิร์ดละสูอ่ะมา กูจะมาหลอกยืนได้วะ เอาว่า เอาว่า เฮ้ยตีดักเลยตีดักเลย ไอ้พวกเอารักเลยพวกดักเลยดักเลยตีดักเลยตีดักเลย ตีดักเลยตีดักเลย โอ้ กูบอกให้ตีดัก ออกรองเท้าสองคูกูได้ออกรองเท้าสองคู โอ้บอกไอ้บอกเพี้ยนอ่ะ ไม่ได้สั้นแม่ สร้างกลับมาเติมเลือดก่อน ถึกใจหลาย ออกสมุดเขียวกันได้สมุดเขียวกัน คือไม่มีผมชนะได้วะเนี่ย <laughs> คือคักแท้แอดจิต
Starts the day like a shot of viper venom.
เห็นอยู่นี่ โอ้ยเห็น ขามัน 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 บ่ไหวได้ทนมาเนี่ย ทางถอยทางถอยถอย โอ้ยทนแห้งทนแห้งทนแห้ง แต่บีบยิงฟรีป่ะมันต้องเลือกยิงบีบอ่ะ ทนมันต้องเลือกยิงบีบทน เฮ้ยนั่นตายแล้วโอ้สร้างบัตรแบดว่ะเอาว่ะ โอ้แน่นอนแน่นอน ดันเลยเพื่อนดันเลยดันเลย เอาคักเพื่อนดันเลยดันเลยเพื่อนดันเลยเอาคัก โอ้แน่นอนแน่นอน แจ๋ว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 
Rally! We can turn this around. Rally! Retreat!
ตัวมันมีอย่างไงสู่กันแล้วอีหลี
Retreat!
ดากตัวนี้เป็นอาจจะตัดสินไฟก็ได้อีหลี
Hang on, I'm on my way.
Utmost power, everlasting damnation. Hey, tough choice.
ตายว่ะ
Rally!
เขาได้ดากบ่ อุ้ยเขาได้ดากว่ะ
Ultimate!
เอาเลยเพื่อนเอาเลย3-2อ่ะ ปล่อยเลยนั่นละ สวย ตีคลิปตีบ้าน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  ตีบ้านอย่างเดียว ตีบ้านอย่างเดียว เออไม่ได้ยังสั้น โอ้ย แจ๋ว รุ่นเกือบตายโอ้ ดีนะมัน late game อะ late game แล้วมันเนี่ยเอิ้นยังก็ ไอเทมตั้งนี่เนาะตั้งไอ้ทำกันมาแล้วนะอยู่วัดกันที่กลืนอย่างเดียวอะ